ค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้นะคะอ่า อ่าในมุมนี้จะเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ที่เป็นลักษณะเลื้อยนะคะแล้วก็ฝากเลี้ยงกับต้นไม้ได้แล้วก็เป็นดอกสีชมพูอมม่วง ถ้าเพื่อนๆหรือใครกำลังหาต้นไม้ตกแต่งบ้านทำเป็นซุ้มประตูเงี้ย อันนี้เลยค่ะต้นกระเทียมเถานะคะ ก็จะบอกว่าเป็นไม้เลื้อยเอ่อเลื้อยได้ถึงสิบเมตรเลยนะคะ ก็ลักษณะดอกจะเป็นนี้ ค่ะ ก็จะบอกว่ากลิ่นทั้งต้นของเขานะคะถ้าเราขยี้เนี่ย เราจะได้กลิ่นของกระเทียมนะคะเขาก็เลยชื่ออ่าต้นกระเทียมเถาไม้เลื้อยแฟนซีนะคะ ดอกเราจะเห็นมากในช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ก็แต่ออกดอกทั้งปี ค่ะเขาออกดอกทั้งปีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เป็นไม้พุ่มนะคะออกดอกพุ่ม ห้าถึงสิบห้า ดอกเลยนะคะแล้วก็ตรงกลีบดอกก็มีประมาณห้ากลีบนะคะ อ่าถิ่นกำเนิดจากประเทศเม็กซิโกและบราซิลนะคะมาจากทางเขตนั้นนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ค่ะ ก็ เราจะเห็นดอกในช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนะคะจะเยอะมากช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเห็นดอกเยอะนะคะ ดอกสีชมพูอมม่วงนะคะเพื่อนๆเป็นประมาณนี้ ค่ะ ก็สามารถพาดพิงกับต้นไม้อื่นได้เป็นไม้เลื้อยยาวได้ถึงสิบเมตรนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์โดยเมล็ดหรือตอนกิ่งหรือปักชำนะคะ ค่ะ ก็ จะเป็นพุ่มพวงขนาดนี้ค่ะอันนี้ก็เลื้อยอยู่กับต้นจำปีนะคะ หรือถ้าเราจะทำเป็นซุ้มประตูก็ work มากนะคะ เก๋ไก๋มากดอกเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ ดอกยาวสูงขึ้นไปนะคะ กิ่งกิ่งใช้พาดต้นไม้ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำรั้ว ก็เวลาดอกแห้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสีมีห้ากลีบนะคะ เป็นประมาณนี้ ดอกก็พวงก็ห้าถึงสิบห้าดอกขึ้นไปนะคะ ค่ะสำหรับคนที่จะหามาปลูกเราสังเกตอย่างนี้นะ อ่าใบเขาจะตีเป็นคู่สองใบลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีลายใบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะใบ ตรงข้ามกันเป็นรูปไข่ปลายใบจะแหลมนะคะอ่าลักษณะของเขา ปลายใบแหลมแล้วก็โคนใบจะมนนะคะเนี่ยตรงโคนเขาจะมนมนแบบนี้ค่ะเขาจะตีคู่เป็นคู่แบบนี้นะคะลักษณะใบค่ะ ค่ะ ก็สีเขียวเข้มแล้วก็เป็นมันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้นนี้จะกันพวกสัตว์เลื้อยคลานบางประเภทได้นะคะ เพื่อนจะเห็นว่าสีชมพูอมม่วงนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์สีม่วงที่น่าปลูกพอสมควร เอ่อ เท่าตีเป็นโครงเหล็กทำซุ้มประตูจะสวยมากค่ะ อันนี้พาดกิ่งกับต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ ดอกจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ดอกนี่ออกเป็นช่อนะ เป็นกระจุกตามซอกใบนะคะ เนี่ยตามซอกใบแบบนี้นะคะ ค่ะ อ่า อันนี้พวงนี้ก็ประมาณ เนี่ยสิบห้าดอก ยี่สิบดอกอะไรก็ว่ากันไป ดอกจะเป็นพวงพุ่มนะคะ ค่ะ ออกดอกเป็นกระจุกเลย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูภาพสูงๆนะคะ เราจะเห็นถึงความสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ สวยค่ะ เนี่ย ดอกออกตามช่อใบนะคะ ก็ผลนี่ เดี๋ยวพอดอกโรยเนี่ยจะมีเมล็ดจำนวนมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดก็จะขึ้นแทรกหลังจากที่ดอกร่วงไปแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ดินชอบชอบดินร่วนปนทรายนะคะ ลักษณะต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แสงแดดชอบเต็มวันเลยนะคะ แสงแดดของเขา ประมาณนี้ค่ะ น้ำปานกลางนะคะเพื่อนๆ ลักษณะน้ำของเขาจะเป็นปานชอบปานกลางนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดตอนกิ่งหรือปักชำนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะนะคะ ลักษณะเป็นไม้เลื้อยแล้วก็กลิ่นอ่อนโยน ส่วนก้านจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีของก้านของเขา ถ้าใครอยากจะหามาปลูกก็ไม่ผิดหวังนะคะ ที่สำคัญคือ กลิ่นของเขาอ่ะกันแมลงอ่าพวกสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดได้นะคะ จะเป็นกลิ่นกระเทียมทั้งต้นเลยนะคะ อ่าแต่เราจะได้กลิ่นเนื่อง ก็ก็ต่อเมื่อเราเราใช้ขยี้เขาลงไปนะคะ เราถึงจะได้กลิ่นของเขา ก็เลยเป็นที่มาของชื่ออ่ากระเทียมเถาไม้เลื้อยสีม่วงแฟนซีนะคะ ก็เห็นไหมคะ อันนี้จะพาดกิ่ง ต้นจำปาจำปี เป็นประมาณนี้นะคะ อ่าเพื่อนดู อันนี้ดอกสดหน่อยนะคะ อ่าดอกสดก็จะสีม่วงแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ ออกค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกออกตามซอกกิ่งแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกของเขาถ้าใครจะหามาปลูกก็ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ สีชมพูอมม่วง แหมอยู่ใกล้ๆยังได้กลิ่นกระเทียมเลยค่ะ เรามาดูอันนี้แห้ง กำลังจะหาเมล็ดให้เพื่อนๆอยู่ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาดอกเขาตกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ อ่า เป็นเงี้ย อืม พอแกะได้กลิ่นกระเทียมเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สมชื่อจริงๆค่ะ ชอบพวงเนี้ย พวงเนี้ยเขาเพิ่งออก สีม่วงเลย สีม่วงอมชมพูสวยมากค่ะเพื่อนๆ เป็นพวงพุ่ม ดอกมีห้าถึงสิบห้าดอกเป็นพวงอ่ะเนี่ยค่ะ ออกดอกตามซอกกิ่งอ่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า เป็นไม้เลื้อยนะคะ สามารถพาดกิ่งทำรั้วประซุ้มประตูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพไกลๆกันนะคะ ค่ะ เป็นต้นไม้ที่ทนแสงนะคะ ทนแล้งได้นะคะ ชอบน้ำปานกลางนะคะ น้ำไม่ขังไม่แฉะค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูความสวยงามของเขานะคะ ค่ะ ดอกนี่จะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ พอแก่หน่อยก็จะออกเป็นสีชมพูเลยค่ะ หลังจากดอกโรยก็จะเกิดเป็นเมล็ดนะคะ ค่ะ กิ่งก้านเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบตีใบคู่ค่ะ พอดีลมแรงค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ ค่ะ ใบจะตีคู่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยก็ค่ะ ถ้าใครอยากหามาปลูกก็หรือไม่มีพันธุ์ก็แจ้งมาได้ค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีสวนต้นไม้อยู่ จะเอาสายพันธุ์อะไรก็แจ้งมาได้ เห็นไหมคะ สวยงามคุณ ปลูกได้สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็ดูไกลๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆ ค่ะ เป็นไม้พุ่มกึ่งไม้เลื้อยนะคะ อาศัยพาดพิงต้นไม้อื่นได้ ทำซุ้มประตูได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นเนื้อแข็งนะคะ ทนแล้งนะคะ ค่ะ ก็ดอกเมื่อแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พอแก่แล้วค่ะ ดอก ดอกแห้ง ดอกแห้งก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ก็จะสวยงามมากค่ะ ค่ะทริปนี้ก็ นำเสนอเกี่ยวกับต้นกระเทียมเถาไม้เลื้อยสีม่วงแฟนซีนะคะ สีชมพูอมม่วงนะคะ ก็ ทนแล้งนะคะ ได้สบายถ้าใครปลูกแล้วไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราก็หาพันธุ์นี้มาปลูกได้กลิ่นเป็นกลิ่นกระเทียมนะคะ ถ้าเวลาเราก็ยี่กลิ่นของเขาจะฉุนแล้วก็จะช่วยในเรื่องการสัตว์แมลงเลื้อยคลานได้บางบางชนิดนะคะ ก็ ใบเป็นใบย่อยมีสองใบตีคู่นะคะ ค่ะดอกก็ดอกเป็นช่อช่อเป็นกระจุกซอกใบห้าถึงสิบสิบห้าดอกนะคะ อ่าดินชอบดินร่วนปนทรายนะคะแสงแดดเต็มเต็มวันน้ำปานกลางนะคะ ค่ะชอบเอาจริงๆแล้วต้นไม้สายพันธุ์นี้ชอบอากาศเย็นๆนะ ช่วงธันวาถึงกุมภาพันธ์เราจะเห็นว่าดอกเขาจะเยอะเป็นพิเศษแต่เขาก็ออกดอกให้เราทั้งปีนะคะ ค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตอนกิ่งปักชำได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ กระเทียมเถาไม้เลื้อยสีชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากหามาปลูกกันสายพันธุ์นี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ